สวัสดีเราก็อยู่ในรายการ Data Gundam
強くなれる理由を知った僕。
ผมก็นึกว่าไอ้ตัวนี้มันคือกูเชียน เพราะว่าตอนแรกที่ผมหารูปแล้วที่ผมคิดว่าเฮ้ยมันเหมือนจะเป็นกูเชียนที่ถูกอัปเกรดใหม่หรือแล้วก็อยู่กับตัวแกนดั้ม Galbaldy Rebake กันพาของโคอิจินานาเซหรือในอีกชื่อที่จะเรียกกันใน GBN ก็คือ K1 โดยใช้ตัว Galbaldy Beta เป็น base และผสมกับตัวแกนดั้มกูเชียนทำให้มีความคล่องตัวสูงแบบเดียวกับกูเชียนและได้รับการติดเกราะเข้าไปทำให้มันมีความทนทานมากขึ้น แล้วก็ในส่วนของเกราะที่เพิ่มเติมลงไปนั้น มันจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับความคล่องตัว แล้วในส่วนหัวก็มีการติดเซ็นเซอร์เอาไว้ ในส่วนของอาวุธก็จะมีอาวุธพื้นฐานอย่างโล่ที่จะติดอยู่ตรงแขนข้างซ้าย สามารถใช้สกัดการโจมตีได้ทั้งกายภาพและ beam Smoke Ball Gun ปืนที่มีการติดตั้งไว้อยู่ตรงปลายส่วนของโล่ ใช้รับมือกับผู้ต่อสู้ที่มีการโจมตีในระยะกลางหรือระยะสั้น Knuckle Guard สนับมือที่มีการติดตั้งไว้อยู่ตรงปลายแขนข้างขวา สามารถพลิกกลับมาเพื่อป้องกันมือข้างขวาไม่ให้ถูกโจมตีได้ Howitzer Gun อาวุธระยะไกลที่มีการติดตั้งไว้อยู่ตรงด้านหลังข้างซ้าย และสามารถเปลี่ยนกระสุนได้ตามสถานการณ์ โดยจะมีท่ายิง 2 แบบ คือแบบแรกก็จะเป็นการยิงข้างบน และแบบที่ 2 จะยิงข้างหน้า Hammer Piler เป็นอาวุธหลักที่จะมีลักษณะเป็นค้อนใช้ทุบตี และจะมีความสามารถเหมือนกับ Chaser Variable Rear Armor ของ Gusion Rebake Full City ได้มีการปรากฏตัวออกมาในช่วงที่เล่นกันพา Duel กับกลุ่มของเขา แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นของ Galbaldy Beta แต่หลังจากที่กลุ่มเขาได้แตกแล้วก็แยกย้ายกันไปเล่น GBN ทำให้เขาได้เลิกเล่นกันพา Battle ไป แต่ว่าในช่วงที่เลิกเล่นไปก็ยังมีการแวะเข้าไปใน GBN เพื่อดูลาดเลาว่าโอเคเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นอยู่เป็นบางครั้ง และได้เปลี่ยนงานอดิเรกมาเป็นทำกันพาให้กับร้านกันพาที่มีน้องสาวเป็นคนดูแลอยู่ ในเวลาต่อมาก็ได้เป็นสมาชิกของทีม Build Divers พร้อมกับได้ใช้ Galbaldy Rebake เป็นเครื่องสนับสนุนในการโจมตี และในภาค Rewrite ก็ได้งานเป็นผู้ดูแลศูนย์ EL Bird Center ร่วมกับชิบะเพื่อนเก่าของโกเอนจิ และทั้งคู่ก็ได้ลงทะเบียนเป็นผู้เล่น GBN พร้อมกับสร้างกันพาที่ใช้นักบิน 2 คนในการบังคับขึ้นมา ข้อมูล builder โคเอนจินานาเซเคยเป็น builder กันพาระดับโลกมาก่อนทำให้เขาเคยได้รับการยอมรับว่าการจะเป็นกันพา builder อันดับหนึ่งก็ไม่ใช่แค่ฝัน แม้แต่ชยาเองเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าโอเคฝีมือระดับ K1 เนี่ยการจะแบบขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเช่นเดียวกันนะถึงแม้ชายาเขาจะอวยฝีมือในการประกอบกันพาในด้าน builder เขาไปหน่อยก็ตามนะข้อมูลที่เกี่ยวข้องสีของกันพานั้นก็จะได้ใช้มาจากตัวแกนดั้มกูเชียนรีเบคอาวุธค้อนกรรไกรก็ได้ต้นแบบมาจากอาวุธของกูเชียนรีเมคฟูซิตี้โคเอนจิเขาเป็นคนที่ชื่นชอบแกนดั้มเฟรมในเรื่องแอมบัตออแฟงนะเกี่ยวกับตัวแกนดั้ม Data Galbaldy Rebake กันไปที่เรียบร้อยแล้ว หากผมพูดผิดพลาดหรือตกหล่นนะ หรือข้อมูลมันแบบไม่ครบถ้วนหรือพูดอะไรที่มันไม่ต้องไปก็คอมเมนต์กันมาบอกแจ้งเตือน หรือแบบเติมข้อมูลในส่วนที่ผมตกหล่นหรือทำผิดพลาดไปก็คอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปกันได้เลยนะในคลิปหน้าเราก็จะมาอยู่ในกับ Data แกนดั้มตัวอะไร หรือคอนเทนต์อะไรกันอีกก็มาติดตามชมฟังกันใหม่นะครับคนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า